คลายเฮ้ยผมแม่นตัวแล้วนี่เบอร์สิบโอ้ยเนาะตัว ท่านผู้ชมเนาะ เบอร์สิบนะครับไม่ใช่เบอร์สิบสองนะครับเบอร์สิบครับผม เราก็จะคลายออกมานะครับ คลายออก แล้วก็ขันเข้านะครับ ให้มันโอ้มีอย่างเลย
นี่ที่แท้ก็ตัว
โอ้มันอย่างดังเนาะ
ดันโซ่นี่ครับ
เรียบร้อย
ตัวยางมันหมดแล้วครับเหลือแต่เหล็กครับผม
เกมเลย
นี่ครับ
ต่อยาวต่อหัวมันนะ
สังเกตดูครับ
มันสิทนกว่าเสื้อ
ตัวข้างซ้ายจะ
อันอะไรก็มี
หมดข้างขวาจะเป็นตัวใหม่นะครับ
เจ้าซื้อมากตั้งเพื่อแต่แนมนะ
นี่ตัวล่างก็หมดครับ
นี่ครับตัวนี้
ก็เขาอัน
ตัวประคองโซ่ตัวล่างก็หมด
เรียบร้อยสิบห้าผมมีอะไรไม่เก่า
ก็คือต้องเปลี่ยนนะครับ
เขาก็ไม่ไล่วะ
นี่ครับสภาพรถครับ
แต่แนมสุด
นี่
เรียบร้อย
เจ้าคือเจ้ามีเบอร์โทรเจ้าก็โทรถามนะว่า
การตึ๊ด
เปลี่ยนนี่ครับสภาพตัวประคองโซ่ตัวล่างครับ นี่ครับสุริยาการช่าง
ผมเสร็จแล้วมาฟังเสียงครับ
ครับเรียบร้อยครับ
ปึ้ง
ฟังเสียง
โอ้เงียบเลยบัด เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว